สวัสดีผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World นะครับ กับโมดูล Super Carrier นะครับ โอเคในคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นคลิปภาพรวมนะครับของ เรือเสริมนะครับอีกลำหนึ่งก็คือเรือKuznetsov อะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะเอาว่ามันก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินของรัสเซียนะครับ ใน Super Carrier นะครับนอกจาก Nimitz Class ที่คุณจะได้มาใหม่ประมาณ 4-5 ลำแล้วนะครับพร้อมกับระบบของมัน ก็จะมีเรืออีกลำหนึ่งก็คือเรือลำนี้แหละนะครับให้มาเสริม ซึ่งมันจะต่างจากลำเก่านิดนึงตรงที่ว่ามันจะเป็น High Texture นะครับ แล้วก็ ระบบ ส่งขึ้นจะสมบูรณ์ขึ้นนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรมากมายเท่า เรือนิมิตของอเมริกานะครับ หลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเรือลำนี้เนี่ยนะครับใช้ระบบการส่งเครื่องบินขึ้นแบบ ski jump นะครับ ส่ง อากาศยานประเภทซู33ขึ้นนะครับสำหรับ DCS นะ ซึ่งเรือลำนี้สามารถส่งขึ้นได้พร้อมกันถึง 3 ลำนะครับสูงสุด แต่ว่ามันมีขีดจำกัด limit นะครับในการส่งขึ้นคือ 1 นะครับ การที่จะส่งเครื่องบินขึ้นไปได้เนี่ย 1 เรือต้องทำความเร็วนะครับ 2 ต้องมีลมนะครับเข้ามาช่วยนะครับเพื่อให้เครื่องบินบินขึ้นไปได้นะครับและ3นะครับอันนี้คือเกี่ยวตัวเครื่องบินคือ น้ำหนักนะครับ คือ อากาศยานที่ขึ้นจากเรือด้วยระบบแบบนี้ด้วยทางขึ้นอย่างนี้มันมีจำกัด น้ำหนักอยู่นะครับ มันไม่ใช่ว่าจะติดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สำหรับซู33นะครับ ก็ ถ้าเอาตาม Editor นะครับ Empty Load นะครับ ใช้เชื้อเพลิงนะครับน้ำหนักประมาณ 60% ถึง 70% นะครับ สามารถบินขึ้นได้ แต่ว่าถ้า Full Load นะครับ จะต้องเอาเชื้อเพลิงออกนะครับ เหลือ 30% นะครับ หรือถ้าคุณจะ Full Load แล้วเอาเชื้อเพลิงมากกว่านั้นนะครับ จะต้องขึ้นจากกลางลำเรือนะครับ จะไม่สามารถขึ้นจากข้างหน้าเรือได้นะครับ ข้อดีของเรือลำนี้นะครับ ซึ่งทำมาแทนเรือลำเก่านะครับ ก็คือไอ้ระบบ ตัวกั้นล้อนะครับ หรือตัว stopper เนี่ยนะครับ เราสามารถยกขึ้นลงเองได้นะครับ และเราสามารถยกเลิก launch operation ได้นะครับต่างจากระบบ Catapult นะของนิมิตซึ่งตอนนี้เขายังไม่มีระบบยกเลิกให้ แต่ลำนี้จะสามารถยกเลิกได้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือ คุณแท็กซี่เครื่องนะครับไปยังจุดที่เป็นตัว stopper นะก่อนถึงแค่นิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการกดตัว U นะครับ ตัว stopper ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ จากนั้น ให้คุณเร่งเครื่องนะครับ ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ให้ฐานล้อเนี่ยมาชนกับตัวกั้นนะครับ พอชนปุ๊บหน้าเครื่องจะตรงกับทางขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนการส่งก็คือให้คุณทำการเร่งเครื่องสูงสุดนะครับ full afterburn นะครับ แค่นั้นนะครับ แล้ว ผ่านไปประมาณสัก 2-3 วินะตัว stopper นะครับจะพับเก็บลงไปแล้วเครื่องก็จะ ให้เครื่องเนี่ยมันวิ่งไปตามรันเวย์แล้วลอยขึ้นไปนะครับ สำหรับระบบลงจอดนะครับก็ยังคงเช่นเดิมคือใช้ระบบสลิงนะครับซึ่งบนเรือลำนี้เนี่ยจะมีสลิงอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับก็อยู่ไม่ห่างกันไกลมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระบบนำร่องสำหรับลงจอดเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำมานะครับเพราะว่าโมดูลที่ ใช้กับเรือลำนี้ มาเป็น Advanced Module นะก็คือ 033 นะมันไม่ได้ ต้องเซตอะไรมากนะครับแค่เป็นระบบอัตโนมัติจัดการให้เลยแต่โดยรวมจะมีอยู่2ตัวนะครับที่เข้ามาช่วยนะครับคือ1นะครับคือ ILS นะครับ เราสามารถปรับ navigation นะไปที่ ILS landing ได้โดยที่เลือกเรือตัวนี้แล้วก็ปรับโหมดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีไกด์ ILS ขึ้นให้เป็นวงกลมขนาดเล็กนะครับกับขนาดใหญ่เราก็บินให้วงกลมเนี่ยมันซ้อนกันนะครับแล้วก็ดูความสูงความเร็วที่มันไกด์ให้นะครับประคองไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตัวเรือนะครับ ทีนี้ที่ตัวเรือนะครับจะมีไฟลงจอดนะ Optical Landing Site เหมือนกันนะครับเรียกว่า OLS เนาะแต่ว่าไฟตัวนี้เนี่ยจะ แตกต่างจากของ Nimitz Class ตรงที่ว่า 1 มันเล็กกว่านะครับอันนี้คือข้อเสียเลย 2 คือไฟไม่สว่างครับ มันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> มันมองเห็นที่ระยะที่ใกล้มากนะครับเลยเป็นข้อเสียมากๆนะครับ เลยหลักๆเวลาลงเนี่ยเราใช้ดู ILS เป็นหลักนะครับ สำหรับสัญญาณไฟมันก็ไม่ต่างกันนะคือถ้าอยู่บนนะครับ ก็คุณอยู่สูงถ้ามันอยู่ล่างก็คือคุณอยู่ต่ำนะมันมีไฟแค่3ดวงเองแค่นั้นนะครับ ถ้าไฟบนกับไฟกลางติดก็คือคุณใกล้อยู่ตรงกลางแค่นั้นนะครับถ้าไฟตรงกลางติดอย่างเดียวคือคุณอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าถ้ามันกระพริบนะแปลว่าคุณอยู่สูงไปนะครับจนดับนะครับถ้าอยู่ต่ำมันจะไม่โชว์นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้เองนะครับ อีกหนึ่งสิ่งซึ่งสำคัญมากนะครับสำหรับเรือลำนี้คือระบบวิทยุนะครับคือถ้าคุณไม่ทำการขอลงจอดนะครับ พวกเสาสัญญาณนะครับและธงอ่ะมันจะตั้งตรงขึ้นมานะครับแล้วมันจะขวางลงจุดลงจอดโดยเฉพาะธงท้ายเรือ มันจะบัง landing pad พอดีเป๊ะเลยนะครับงั้นเราต้องติดต่อเรือนะครับแล้วมันจะเอาตรงนี้ลงไปนะครับ โอเคโดยรวมนะครับโมดูลเรือลำนี้ก็มีแค่นี้มันเป็นฟังก์ชันเสริมมานะครับเดิมทีเรือลำนี้เนี่ยจะเป็น free update นะครับแต่ว่าไปมานะครับถูกย้ายมาอยู่ใน Super Carrier แทนนะครับก็ ต่างจากเรือลำเก่าตรงที่ว่าเป็น High Texture นะครับแล้วก็มีระบบขึ้นมานิดนึงนะครับแต่การใช้งานโดยรวมมันไม่ต่างกันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องระบบอาวุธนะครับของตัวเรือซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมก็เอาแผนภาพมาให้ดูนะครับตำแหน่งที่มันติดก็ มหาศาลอยู่นะครับ มี cruise missile รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ได้เป็นเรือพิฆาตได้ลำหนึ่งนะครับ แต่ว่านั่นก็คือแนวคิดของทาง รัสเซียเขานะครับ โอเค ก็จบไปกับคลิป บรรยายเรือรัสเซียนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไม่มีระบบไกด์ไม่มี crew วิ่งอะไรบนเรือนะ เป็นเรือโล่งๆอย่างหนึ่งนะ แค่ เป็น high texture และ multifunction นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ